สี กล้วย มังคุด มะขาม ส้ม ฝรั่ง เผือก สวยไหมเด็กๆ
หนูจะมาทำกะโรยกะเพชรมาเล่นนะคะ
โอ้ วันนี้นะครับ เราอยู่ชั่วโมงศิลปะ วันนี้แม่ชวน Google มาเล่นกากเพชร
ด้วย
โรย
ไม่พาโควิดไปเที่ยวนะคะคุณไม่ได้พาหนูไปเที่ยวเราจะมาทำกิจกรรมนี้โรยเรียกกันนะคะ
โอ้ โอ้เกิลบอกว่ามาทำกิจกรรมเล่นกัน ช่วงนี้ก็โรงเรียนก็ปิดด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมแม่เลยชวน วันนี้แม่เลยชวนเกิลมาชั่วโมงศิลปะ มาโรยกากเพชรกัน ดูกากเพชรนะ มีสีอะไรบ้างลูก
สี ม่วง
ส
สีขาวสี
ีเขีย
เขียว
วสีแดง สีทอง
สีทอง
และที่หนูถืออยู่สีอะไรลูก
สี
ชมพ
ชมูพู
โอเค เดี๋ยว
อันนี้สีแดง
ไหนครับ โอเคครับ สีแดงครับลูก
มันก็สีแดงเหมือนกัน
และ อันนั้นกาวลูก เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย ว่าจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวให้ Google โรยกากเพชร อันนี้แม่ก็ ทำมานะ เป็นพวกรูปผลไม้ และเดี๋ยวเรามาทากาวกัน ดูซิว่า Google จะทำสวยหรือเปล่า นี่แม่ก็ทากาวไปที่กล้วยแล้วนะ เดี๋ยวให้เกิ้ลเอากากเพชรโรยที่กล้วย เอาโรยลูก ช้าๆนะครับ ชั่วโมงศิลปะ เอาหาอะไรเกลี่ยก่อน หาอะไรเกลี่ย
เดี๋ยวมันสวยแล้ว
หาอะไรเกลี่ยก่อนลูก อันนี้เกิ้ลก็โรยกากเพชรไปแล้วนะ เป็นไงลูก สวยไหม
สวยค่ะ
โอ้โรยกากเพชรไปที่กล้วยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ากล้วยจะสวยหรือเปล่า นี่เกิ้ลก็เกลี่ยนะ เกลี่ยกล้วยให้สวยๆก่อน เกลี่ยกัน ชั่วโมงศิลปะจะศิลปะหรือศิลปะ เดี๋ยวเรามาดูกัน และต่อไปก็จะเป็นมังคุด เอาเกิ้ลเทสีเลย เทกากเพชรเลยลูก จะสวยแค่ไหน จะสวยหรือจะเละแค่ไหน มาดูกัน อ้าว ใช้ไม้เขี่ยทีลูก นั่นแหละ
เดี๋ยวมันหมดนะ
ก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็ใช้ไอ้สีไม้เขี่ย เกี่ยลูก เกี่ย พอแล้วครับ แล้วก็เกี่ยเลยลูก
ครับเจ๊ครับ
เกี่ยเลย อันนั่นแหละ โอ้โห โอ้โห ต่อไปจะเป็นมะขามนะ น้องเกิ้ลโรยมะขามอยู่ มะขามสีแดง <laughs> เด็กๆเคยเห็นไหมมะขามสีแดง มีที่นี่ที่เดียวนะ ที่ Google นะ ใช่ไหม
ครับ
โรยแล้วเกี่ยเลยลูก
เกี่ย
โอ้โห ชั่วโมงศิลปะ ของน้อง Google ดู เกี่ยเลยลูก แล้วต่อไปจะเป็นส้มนะคะเด็กๆเอา Google เร็ว ส้ม นี่ ดูสิ
มงกุฎเลยเหมือนมงกุฎเลย
โอ้ทั่วๆเลยลูก เกี่ยทั่วๆด้วยนะ
เดี๋ยวค่ะ
เกี่ยสิใช่ไหมเกี่ยลูก เดี๋ยวดูกัน ว่าเกิลจะได้ผลไม้อะไรบ้าง
ใช้ตัวไหน
ต่อไปเป็นฝรั่งลูกโอ้ลองดูสิ ฝรั่งสีเขียว เททั่วๆเลยลูกแล้วเกี่ย ชั่วโมงศิลปะ ของน้อง Google เนี่ยทาสีก็เกลี่ยๆเลยลูกเป็นไง สนุกไหม เกิลสนุกหรือเปล่า
ครับ
โอ้
ใส่ใจเราไม่ใส่ใจ
อะไรนะ
ทาเปลือกเลยนะคะ
โอ้โหเป็นไงสนุกไหม
เป็นไง
สนุกไหมครับ
ไปที่หนูค่ะ
โอ้ชอบป่ะ
ชอบ
เอาทาทั่วๆเลยนะเผือกอันใหญ่มากเลย ก็รู้จักเผือกไหม ก็รู้จักเผือกป่ะ
แม่คะทำแบบนี้
ใช่โอ้โหเก่งมากเลย
มา
และน้อง Google ก็ได้ทำเสร็จแล้วโอ้โหดูสิ กล้วยมังคุด มะขาม ส้ม ฝรั่งเผือกสวยไหมเด็กๆสวยไหม Google โอ้โหไหนชูให้เพื่อนดูสิ เอาชูผลงานศิลปะวันนี้เกิลชูให้เพื่อนๆดูเร็ว นี่น้องเกิลโชว์งานศิลปะของน้อง Google กากเพชร โอ้โหสวยงามเลย เด็กๆแล้ววันนี้แม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะแม่กับน้อง Google ขอลาไปก่อน
เดี๋ยวกูก็ไปเยี่ยมใหม่นะคะ
อ๋อเดี๋ยวคลิปหน้า
พูดด้วย
Google จะมาทำอะไร ติดตามดูด้วยนะเด็ก แล้วก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง Google ด้วยนะคะวันนี้แม่กับน้อง Google ขอตัวลาไปก่อนเกิลบ๊ายบายยังครับ
อย่ามาเยี่ยม